อัปเดต ห้า นักเตะที่สปอร์ติ้งลิสบอนขายออกแพงที่สุด อันดับ หนึ่ง บรูโน่ เฟอร์นันเดส กองกลางตัวรุกชาวโปรตุเกสขายให้แมนยูในปี สองพันยี่สิบ ตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีด้วยราคา หกสิบห้า ล้านยูโรปัจจุบัน เป็นกัปตันทีม และกำลังสำคัญของแมนยูอันดับ สอง ManuelUgarte กองกลางตัวรับชาวอุรุกวัยขายให้ PSG ในปี สองพันยี่สิบสาม ตอนอายุ ยี่สิบสอง ปีด้วยราคา หกสิบ ล้านยูโรล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาย้ายไปแมนยูด้วยราคา ห้าสิบ ล้านยูโรอันดับ สาม มาเทอุส นูเนส มิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสขายให้วูฟแฮมตันในปี สองพันยี่สิบสอง ต่อโอนอายุ ยี่สิบสาม ปีด้วยราคา สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านยูโรปัจจุบันเล่นให้ manchestercity และเป็นกำลังสำคัญของทีมอันดับ สี่ ชูเอามาริโอกองกลางชาวโปรตุเกสขายให้อินเตอร์มิลานในปี สองพันสิบหก ตอนอายุ ยี่สิบสาม ปีด้วยราคา สี่สิบสี่จุดเจ็ดแปด ล้านยูโรปัจจุบันเล่นให้เบซิกตัสหลังย้ายมาจากเบนฟิก้าในปี สองพันยี่สิบสี่ อันดับ ห้า เปโดร ปอโรแบ็คขวาชาวสเปนขายให้สเปอร์ในปี สองพันยี่สิบสาม ตอนอายุ ยี่สิบสาม ปีด้วยราคา สี่สิบ ล้านยูโรปัจจุบันเป็นตัวหลักในตำแหน่งแบ็คขวาของทีมคุณคิดว่าใครคุ้มค่าที่สุด คอมเมนต์บอกเราได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า